สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินกับคลิปที่5ไม่ใช่คลิปที่4นะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะต่อเนื่องนะคะจากของเมื่อ2วันก่อนนี้นะคะ ที่แอดมินได้ลงไปให้นะคะใน3คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ให้ไปฝึกเขียนคัดลายมือภาษาเกาหลีมานะคะ ไม่ทราบว่าทำกันเสร็จหรือยังที่แอดมินให้ไปคัดอย่างนี้มานะคะอันนี้ตัวคีย์ออกนะคะ นีอึนค่ะ ที่กึดค่ะ ลีอึนค่ะ มีอึมค่ะ พี่อึบค่ะ ชิอด อีอึง จืด ชืด คิดนะคะ ทืด พิบ ยึงค่ะ สร้างที่ออก สร้างที่กึด สร้างพิบ สร้างเจิด สร้างจืดนะคะ ส่วนพวกนี้นะคะจะเป็นพวกสระนะคะ ที่ให้ไปฝึกเขียนกันมานะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดว่ามีตัวเดียวนะคะ ให้อ่านเป็นออ่างนะคะ เป็นสระอาค่ะ ถ้าเป็น2ตัวจำได้ไหมเอ่ย มี2ขีดอย่างนี้นะคะ ให้เราอ่านเป็นยอยักษ์นะคะ ถ้าอย่างนี้เรียกว่าสระยานะคะ สระอนะคะ แล้วคำนี้ก็ต้องอ่านเป็นสระยอค่ะ โอ โย อู ยู อือ อี นะคะ น่าจะทำกันเสร็จทุกคนแล้วนะคะในส่วนของสระยูนะคะ ตอนที่แอดมินเรียนมาจากโรงเรียนสอนภาษานะคะซอนเซงนิมบอกว่าถ้าเราจะพูดคำว่าสระยูเนี่ย มันจะออกเสียงไม่เหมือนกับคนเกาหลีพูดเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะซอนเซงนิมบอกว่าคำนี้เราควรจะอ่านเป็นอิวไปค่ะ บางคนนะคะ บางซอนเซงนิมหรือว่าคุณครูบางท่านนะคะ ก็อาจจะสอนมาไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ อ่านเป็นอิวนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ นีอึนค่ะ นีอึนกับสระอิวค่ะ อ่านว่านิวนะคะ ตัวนี้รีอึนค่ะ รีอึนแทนเสียงได้เป็น รอเรือนะคะ อ่านว่าริวค่ะ ที่กึดละกัน ที่กึดกับสระอิวค่ะ อ่านว่าทิวค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะสระโยนะคะ ถ้าสระโยถ้าเป็นตัวคียอกนะคะ คียอกแทนคอควายใช่ไหม คียอก กับ สระโยนะคะ อ่านคีโยค่ะ รอบนะคะ นี่นะคะ เขียนแบบนี้นะ อ่านเป็น คีโยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นพวกสระประสมนะคะ สระประสมต่างๆ สระแอ แย เอ เย วา แว นะคะ สระแวนะคะ เดี๋ยวจะ อ่านกันไม่ได้นะคะ เวค่ะ สระวอค่ะ ลองเขียนให้ดูหน่อย นี่นะคะ อันนี้อูเวนะคะ อูกับเวนะคะ อ่านอูเวค่ะ แต่เวลาเราอ่านเนี่ยเราต้องอ่านไวๆกว่านั้นนะคะ อ่านอูเว อูเว อูเว เห็นไหมคะ สระวีค่ะ แล้วก็สระอืยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะให้มีการประสมคำนะคะในการอ่านนะคะ ตรงนี้เป็นพยัญชนะใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นสระนะคะ สระที่บอกนะคะ อายา ออยโอโย อู อิว อือ อี นะคะ ตัวนี้ตัวคียอกนะคะ คียอกบวกสระอานะคะ อ่านว่าคานะคะ บวกสระยาอ่านคียานะคะ เดี๋ยวแอดมินจะลองอ่าน ทบทวนให้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นทุกคนนะคะจะต้องลองฝึกอ่านเองนะคะ อ่านให้คล่องนะคะ ให้ตรงนี้นะคะ ให้ใช้เป็นปากกาหรือจะเป็นดินสอ ใช้เป็นดินสอก็ได้นะคะ ในการคัดนะคะ บางท่านนะคะที่เข้ามาใหม่แล้วมาเจอคลิปนี้นะคะ ถามว่าแล้วแบบฝึกหัดนี้เอามาจากไหนคะแอดมินนะคะ ตามไปโหลดได้นะคะในที่แอดมินอัพไว้นะคะ เป็นไฟล์นะคะ ถ้าใครเปิดในคอมพิวเตอร์นะคะ ด้านบนสุดของหัวเพจนะคะ จะมีคำว่าไฟล์อยู่นะคะ สามารถกดโหลดตัวนี้นะคะ แล้วก็มาฝึกอ่านฝึกเขียนกันได้เลยนะคะ ไล่ตามตั้งแต่คลิปที่1นะคะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่เรียนกันอย่างต่อเนื่องมานะคะ จนถึงคลิปที่4แล้วนะคะคำไหนไม่เข้าใจนะคะ ยังอ่านไม่ออกนะคะ ยังจำสระพวกนี้ไม่ได้นะคะ เอาชีตนะคะ ชีตที่แอดมินนะคะ อัพไว้ให้นะคะ ที่ดูกันก่อนหน้านี้นะคะ หยิบขึ้นมาเลยค่ะ หยิบขึ้นมาแล้วก็มาอ่านตามนะคะ อันนี้สระยานะคะ แอดมินจะอ่านรวบไปเลยนะคะ คา เคีย คอ คิยอ โค คิโย คู คิว จำได้ไหมคะ ตัวนี้นะคะ อ่านเป็นสระอิวค่ะ คิว คือ คี นี่อื่นค่ะ นา เนีย นอ นิยอ โน นิโย นู นิว นือ นี เริ่มคล่องกันแล้วไหมคะ อันไหนอีก ผิวแล้วกันนะคะ พา พิยา พอ พิยอ โพ พิโย พู พิว พือ พี เจียดนะคะ จ้า เจีย จอ ชอนะคะ เจียว โจ เชียว จู ชิว ชื่อ ชี ตัวไหนอีก คิดนะคะ ค่ะ เคีย คอ เคียว โค คิโย คู คิว คือ คี เห็นไหมคะ อ่านไม่ยากนะคะ ทุกคนนะคะ ไปเขียนนะคะ คัดมานะคะ ใช้ดินสอก็ได้นะคะ เขียน ตอนที่เราเขียนนะคะ ให้เราพูดออกมาด้วยนะคะ สะกดออกมาด้วยเราจะได้คล่องนะคะ ถามว่าจำเป็นต้องทำไหม จำเป็นนะคะ ตรงนี้แอดมินบอกได้เลย เพราะว่าในบทต่อๆไปนะคะ แอดมินจะมาลงลึกนะคะ เกี่ยวกับภาษาเกาหลีกันแล้วนะคะ เกี่ยวกับ เนื้อหานะคะ เนื้อเรื่อง แล้วในเนื้อเรื่องเนี่ยจะไม่มีคำอ่านภาษาไทยนะคะ ซึ่งมันจะเป็นตัวอย่างนี้นะคะ เป็นตัวหนังสือขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วถ้าเกิด คนที่เรียนนะคะ ในบทต่อๆมาเนี่ย เราไม่สามารถอ่านได้นะคะ อ่านไม่ได้แล้วแอดมินจะสอนได้ยังไงอ่ะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนต้องจำนะคะ อ่านต้องสะกดนะคะ ใครยังทำไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ จนกว่าจะคล่องนะคะ ถ้าเราคิดว่าเรายังไม่คล่องนะคะ ย้อนกลับไปดูตั้งแต่คลิปแรกๆนะคะ คลิปที่1 คลิปที่2 คลิปที่3 แล้วก็คลิปที่4นะคะ พอเริ่มคล่องแล้วเนี่ย เราค่อย ไปบทต่อไปนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ เรียนไปเรื่อยๆนะคะ ในบทที่3นะคะ บทนี้ นะคะ จะเริ่มอ่านเป็นคำๆกันแล้วนะคะ คำนี้อ่านว่าเช็คนะคะ ชอ เอ กอ เช็คนะคะ เขียนอย่างนี้นะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้นุนค่ะ นุนแปลว่าหิมะนะคะ อดค่ะ แปลว่าเสื้อนะคะ อย่าลืมเขียนด้วยนะคะ พวกนี้นะคะ ทันค่ะ ทัล เห็นไหมคะ อันนี้เป็นตัวลีอึนนะคะ ออกเสียงเป็นรอเรือหรือรอลิงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทิกึดนะคะ ทิกึดก็คือตัวทอทหารนะคะ แอดมินนะคะ จะเรียกสิ่งนี้นะคะว่าการถอดเสียงนะคะ สระอานะคะ เอ๊ะแอดมินคะ ทำไมเราไม่อ่านคำว่าแปลว่าทานล่ะคะ เพราะว่าคนเกาหลีเขาจะรวบเสียงไงคะ เขาจะไม่อ่านกันยานๆ ถ้าเราอ่านคำว่าทานอย่างเงี้ย ตามเป๊ะๆอย่างเงี้ย คนเกาหลีฟังไม่รู้เรื่องค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นพอเรารวบคำว่าทานใช่ไหมคะ ก็เลยกลายเป็นคำว่าทัน นะคะ พัมค่ะ พัมคำนี้นะคะ แปลว่าเกาลัดค่ะ ผับค่ะ ผับไม่ใช่ไปเต้นนะคะ ยังไม่ต้องแดนนะคะ <laughs> ผับคำนี้แปลว่าข้าวนะคะ ข้าวสุกนะคะ ข้าวที่สุกแล้วนะคะ ดูสิพุงน่ากินเชียวแต่ถ้าเกิดเป็นข้าวสารนะคะ จะเรียกว่าซัลนะคะ ซัล แปลว่าข้าวสารนะคะ คังค่ะ คังแปลว่าแม่น้ำค่ะ เนี่ยนะคะ แอดมินคะ คำถามค่ะ ทำไมไม่อ่านว่าคางล่ะคะ มาอีกอย่างคำถามนะคะ จำไม่ละ <laughs> เพราะว่า ถ้าเราอ่านคำว่าคาง นี่เป็นคอควายถูกไหมคะ คีหยอกนะคะ นี่คือสระอานะ นี่คือตัวงองูใช่ไหมคะ อีอึงนะคะ ถ้าเป็นตัวสะกดนะคะ จะอ่านเป็นงองูนะคะ อ่านคำว่าคาง ก็ตัวเดียวกับคำว่าทันเนี่ยแหละค่ะ เห็นไหมคะ อ่านยาวๆนะคะ คนเกาหลีฟังไม่ออกค่ะ นะคะอ่านมันก็เลยต้องสั้นลงนะคะเลยกลายเป็นคำว่าคังนะคะ อันนี้ล่ะคะ อ่านว่าอะไรคะ อันนี้ลูกฟุตบอลค่ะ คงค่ะ ถูกต้องนะคะ คอโองอคงนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เห็นตรงนี้ทุกคนน่าจะรู้นะคะ ธงชาตินะคะ ไม่เห็นมีของไทยเราเลยไม่มียังไม่เป็นไรนะคะ ของไทยเราคือคำนี้ค่ะ แทกุกนะคะ แทกุกแปลว่าประเทศไทยค่ะ แอดมินเขียนไม่ค่อยสวยเลยค่ะ เอางามหน่อยงามเนี่ยยังไม่งามอีก แทกุกนะคะ ประเทศไทยนะคะ ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์นะคะ ก็คือประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองนะคะ แพทตินัม แพทตินัม เวียดนามค่ะ จุงกุก จุงกุก จีนค่ะ อุซเบกิสถานนะคะ หรือว่าอุซเบกิสถานนั่นเองนะคะ อันนี้ล่ะคะ ธงชาติมาแดงๆขาวๆอย่างนี้นะคะ อินบนค่ะ ญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ อินบนแปลว่าญี่ปุ่นค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเริ่มเป็นประโยคขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ เป็นประโยคขึ้นมาแล้ว 안녕하세요ค่ะ แปลว่าสวัสดีนะคะ อย่าลืมเขียนด้วยนะคะ ลองฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะ เขียนตามนี้เลยนะคะ เขามีช่องให้เขียนอยู่นะคะ 저는 마이에요 저는 ตรงส่วนนี้นะคะ แอดมินบอกก่อนมันจะเป็นเกี่ยวกับ ไวยากรณ์แล้วนะคะ ซึ่งในไวยากรณ์เนี่ย แอดมินจะขอไม่ลงลึกนะคะ เพราะว่ายังมีหลายๆเพจนะคะ ที่เขาสอนเกี่ยวกับไวยากรณ์อีกเยอะ แอดมิน ในเรื่องของไวยากรณ์เนี่ย แอดมินว่าเดี๋ยวไว้คราวหลังนะคะ แอดมินจะมาสอนอีกทีนึงดีกว่า ตอนนี้นะคะ เราต้องเอาในเรื่องของ การสะกดคำนะคะ การอ่านการเขียนให้คล่องก่อน เพราะถ้าเกิดเราอ่านเขียนคล่องแล้วเนี่ย บทต่อๆไปนะคะ มันจะไม่มีคำอ่านแล้วนะคะ ถ้าคนที่เริ่มเรียนอย่างจริงจังขึ้นไป แอดมินจะไม่เขียนคำอ่านให้นะคะ ซึ่งทุกท่านจะต้องหัดอ่านด้วยตัวเองนะคะ ถ้าให้แอดมินเขียนคำอ่านให้ตลอด เราก็จะไม่เก่งสิ ถูกปะ นะ 저는 베트남에서 베트남에서 왔어요 ตรงส่วนนี้ อันนี้นะคะจริงยังไม่สอนนะคะ พวกนี้นะคะ เอาเก็บไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นแผนที่ของเกาหลีค่ะ แผนที่แบบคร่าวๆนะคะ อินชอนค่ะ อินชอนนะคะ ทางเหนือนะคะ เลยไปหน่อยตรงนี้ก็เป็นเกาหลีเหนือแล้วค่ะนะคะ รู้สึกว่า อันนี้อันติ่งติ่งน้อยๆนะคะ อันนี้เป็นเกาะเจจูค่ะ นะคะ ปูซานค่ะ ทำยังค่ะ คูมี ซงจูค่ะ ซออุลค่ะ ซออุล ซออุลตรงนี้นะคะ ซออุลก็คือโซนั่นเองค่ะ โซของเกาหลีนะคะ คนเกาหลีนะคะ เขาจะไม่เรียกประเทศตัวเองว่าโซนะคะ เพราะเขาพูดไม่ได้นะคะ เขาก็เลยต้องเรียกซออุล เห็นไหมคะ ซอกับอุลเป็นซออุล 이름이 뭐예요? ชื่ออะไรคะ 어디에서 왔어요? มาจากที่ไหนคะ ด้านนี้นะคะคำว่าทานอนะคะ ทานอแปลว่าคำศัพท์นะคะ อูยูค่ะ แปลว่านมค่ะ ซาทังลูกอม ยูจิ กระดาษทิชชู่ อันนี้ล่ะคะอะไร ควาจานะคะ ขนมค่ะ พีนูก็สบู่นะคะ อย่าลืมเขียนตามด้วยนะคะ เขียนลงไปเลยนะคะ คัดกันนะคะ อันนี้นะคะเขาบอกว่าให้เอานะคะคำนะคะในช่องนี้แหละค่ะ เนี่ยนะคะคำในช่องนี้ นี่นะคะ เอามาใส่ค่ะ ตามที่เราคิดว่ามันเหมือนกันนะคะ อย่างคำว่าอูยู อูยูแปลว่าอะไรคะ แอดมินเพิ่งบอกไป อูยูแปลว่านมค่ะ นะคะ เอามาใส่ในช่องนี้เลยนะ อย่างนี้นะคะ อู ยู ค่ะ อย่าลืมทำตามกันด้วยนะคะ อันนี้เหมือนกันค่ะ เทเลบิจอนนะคะ โทรทัศน์หรือทีวีนั่นเองนะคะ อดค่ะ เสื้อผ้า 커피 커피 กาแฟค่ะ จิเก้ จิเก้ แปลว่าแกงนะคะ คิมจิกิจิเก้ แกงกิมจิ อย่างเงี้ยนะคะ ชินกุ ชินกุ แปลว่าเพื่อนค่ะ อันนี้เป็นส่วนของอาชีพนะคะ เฮซาวอน เฮซาวอน พนักงานบริษัทนะคะ ซอนเซงนิมค่ะ คุณครูค่ะ ฮักแซงค่ะ นักเรียน จูผู้ แม่บ้านนะคะ หมดหรือยัง หมดแล้วค่ะ วันนี้นะคะ สิ่งที่แอดมินนะคะ ให้ทุกคนไปทำนะคะ ก็คือการทบทวนนะคะ คำศัพท์ มีคำศัพท์ตัวใหม่ๆขึ้นมานะคะ ให้เอาไปท่องกันด้วยนะคะ คำพวกนี้นะคะ เพซาวอน พนักงานบริษัทนะคะ ซอนเซงนิม แปลว่าคุณครู ฮักแซง นะคะ ชูผู้ อย่างเงี้ยนะคะ แม่บ้านอย่างเงี้ยนะคะ เอาไปท่องนะคะ แนะนำให้ทุกคนนะคะ หาสมุดจดเล่มเล็กๆนะคะ มาจดใส่คำศัพท์ไว้นะคะ เวลาเรามีคำศัพท์ใหม่ๆขึ้นมานะคะ เราจะได้จำแล้วก็ท่องได้นะคะ วันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกท่านนะคะ แบบฝึกหัดที่ให้ไปนะคะ ทุกคนเขียนให้หมดนะคะ เขียนให้ครบใน ทุกๆช่องนะคะ แล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะเป็นของจริงแล้วนะคะ เพราะแอดมินจะเริ่ม บทเรียน ของเกาหลีแบบจริงจังแล้วนะคะ ในส่วนของอันนี้นะคะ จะเป็นแค่การให้ หัด เขียนนะคะ แล้วก็อ่านภาษาเกาหลีนะคะ ให้เราสามารถอ่านคำอ่านได้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราไปเรียนหรือไม่บางทีบางท่านนะคะ ก็จะไปหาซื้อหนังสือมาอ่านเองนะคะ หรือว่าไปอ่านใน เพจสอนภาษาเกาหลีต่างๆ บางเพจเนี่ยเขาจะไม่มีคำอ่านภาษาไทยให้นะคะ ซึ่งอ้าว แล้วถ้าไม่มีคำอ่านภาษาไทยแล้วหนูจะอ่านยังไงอะคะพี่ อ่านยังไงก็ต้องฝึกอ่านเองไงคะ นะคะ เพราะในระดับที่สูงขึ้นนะคะ การเรียนถ้าเราไม่อ่านเอง ถ้าเราไม่ฝึกอ่านเอง เรารอแต่ให้ทางแอดมินนะคะ เป็นคนเขียนคำอ่านให้เนี่ย เราก็จะจำไม่ได้ถูกไหม แต่ถ้าเราอ่านเอง เราก็จะจำได้ของเราเอง จำได้เราไม่บอกใครด้วย ถูกปะ <laughs> นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝึกอ่านฝึกท่องนะคะ แล้วก็ เขียนนะคะ เขียนให้คล่องๆ แล้วเดี๋ยว บทหน้านะคะ เราจะมาเรียนนะคะ ภาษาเกาหลีกัน อย่างเข้มข้นนะคะ นิดหนึ่ง ในส่วนของเบื้องต้นนะคะ แอดมินจะสอนแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะคะ จะไม่ลงลึกถึงไวยากรณ์นะคะ เพราะว่าในส่วนของไวยากรณ์ต่างๆเนี่ย มันจะต้องใช้เวลาทำความเข้าใจอีกนาน นะคะ ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าเนาะ อะไรขึ้นมาเนี่ย ถ้าไงวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ 안녕히 계세요 บ๊ายบายค่ะ